เขาเจ้าคือเฮ็ดป๊าด
นี่ครับพี่น้องครับผม
นี่ควรเลยบ้าง
เอ้ยนี่ครับ
อ้วนแม่นบ่
ฮอดแล้วครับ
ฮะ
อ้วนบ่
พอดีแล้วมาเสียมาเสียสวัสดีครับผม
ครับเป็นหยังเนาะ สับหลาบปาดโถ
มาแล้วครับ
ไอ้วรไส้
แบบไรนี่ครับนี่
กับพญาเข็มกับมนไส้
ไม่ไม่เฮ็ดดีแท้
เพื่อนดีเลย
ลง
เอามาเอามาแต่ใส่อีก
มานำกันมานำกัน
บ่ได้
โอ้มาแต่ใส่อีก
รถก็บ่ปิดประตูพุ่นนี่ลงมาบ่ได้อีหยัง
ลงรถกับว่าพี่ประตูอันเป้าไทยคลิปครับ
อันนั้นกระโดดลงรถไงมันมันหยังดูดิ
เออ มี Wi-Fi บ่ครับอยู่นี่
อันสายไฟขาดว่างันนี่ครับเนี่ย
สายไฟขาดถึงว่า โอ้ยเมื่อนี่
กว่าสิมาสาบ่หยัง
โอ้ถามเรื่องไม่ไฟเนาะอ่าเนาะมี
ครับแม่นไวไฟอัพคลิปครับอัพคลิป
ไฟบ่ โอ้อัพคีย์บอร์ดครับบ่มีครับ
บ่เป็นหยังคือไฟขาด
บอกให้ มาสั่ง
เออเหตุเหตุผลไอ้เข็มเหตุผลที่เขามาสาเพราะหยัง
อันรถน้ำแข็งเพิ่น ห้องไป
สายไฟขาด
บ่แม่น
บ่แม่นเหตุผลที่เขามาสามื้อนี้
อิหยังสั่น
ว่าไป
บอกมัน
มา
มัน
มารับสมัครกันเป็นลูกน้องน้ำกัน
มันถามว่า เปิด GPS ไปใช้พ่อก็เลยบอกว่ามาไปตากอากาศก็ได้ มันก็เลยตากบอกตากอากาศกาฬสินธุ์มันก็เลยเปิดตากอากาศกาฬสินธุ์
อากาศเลย อืม
ไปฮอดแล้ว มันว่าเป็นตากอากาศนี่
อากาศเลย
บ้านพักตากอากาศ
โคตรสุดเลยเนี่ยโชเฟอร์ บ้านพักตากอากาศ
ออกไปในเมืองกันแล้ว
อยู่ในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนาะ
สิบ่เบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิก
บ้านพักตากอากาศกับผับแหมมันก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่รูป
บ่ มันคลิกปั๊บก็มาเลย
แต่งนายพ่อนะลูก
อิหยังแต่งไส
พูดพูดพูดเรื่องแต่งหน้ายังเลย
โอ้สวัสดีก็รอแล้ว
ครับครับ
เปิดอยู่บ่นี่ร้าน
เปิดแล้วครับมื้อนี้เปิดปกติไอ้เข็มแล้วจะ
เปิดที่เรา
เฮ็ด
กินหมูกระทะแห้งครับ
เอาชุดชุดใหญ่สองชุดครับผม
แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้ครับ
อย่าพึ่งค่ะเขาว่าท่านเด็ว่าท่านเด็สี่โมงสี่สิบค่ะคุณพ่อ
เขาอันไทยเอ็มวีอยู่ครับ
สี่โมงสี่สิบ
อาจารย์มาดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแค้นมาบ่นี่มือนี้นะ เอามือนั้นเราเป่าแค้นให้มืออันงานบุญวันที่ซีน
โอ้มื้อนั้นงานคุณหมอนั่นบ่
เออเป่าแค้นที่แรกขึ้นไปเดียวพินนะไหม
อืม
ที่แรกที่แรกขึ้นไปนะว่าทีเดียวกันก็นักร้อง
โอ้ยสีเดียวกันนักร้อง
ก็เลยว่าเอาอาจารย์พ่อพ่อพ่อ
เออ
เดียวพินกับพ่อแล้วว่าซั่นเกือบบ่ได้ยังเป็นคนผู้คงตะทอนมื้อนั้นย่างขึ้นไปผมทีเดียวกับนักร้องครับอาจารย์ว่า
เออ เออ
หมายถึงว่าเดียวพินนะเดียวพินกับนักร้องนะ
นั่นแหละข้อยก็เอะใจอยู่ เออ เอ๊กูจะเอาดีบ่วะ
ก็จีใส่แต่เว้นแท้ดิคือบ่ทันเมาดิ
เออ
เออย่างขึ้นไปบาทสองผมขอเดียวแค้นกับหมอลำนะครับว่า
เกือบแล้ว
โอ้โห
ซั่นว่า อืม
ใครอยู่ว่าแค้นอยู่เนาะคันว่า
เออ
ใครอยู่ว่าแค้นอืม
เดียวซื่อๆนี่เว้ย มีเรื่องครับ
มีเรื่องแล้ว จนได้ห้ามไว้เนาะที่แล้วผมขอเดียวกับนักร้องนะครับ
มีเรื่อง
อืม
แล้วตึงขึ้นไปแล้วเด้อ
เอาผุนหน้าเวทีฟังนะผุนหน้าเวทีพุ่นเวทีทำการแสดงเขาตั้งแล้ว
ก็แจ้งนั้นบ่เอามือนี้ลักษณะใดบุคลิก
ลักษณะอันป้าปา
เสียแล้วเนาะ
บุ
มีแม่
ส่ง
ลักษณะปกติของพ่อนั่นล่ะ
บ่แม่นมัน
ส่งคือคนมีเงินไหม
มันบ่เคยเปลี่ยนนี่ล่ะปัญหามัน
อ๋อบอกเขาเห็นดี
ทรงคือคนมีเงินแหมเฮ็ดเป็นอยู่บ่คนมีเงิน
เออ เฮ็ดส่งคือส่งคนมีเงินนี่แหม
นั่นติล่ะ
บ่แม่นแล้วเป็นแต่บ้าๆบ่
ตอนนี้ก็ยืมเงินลูกน้องซะได้ดิ
เออ มาว่างหันนั่น
ค่าตัว
หัวหน้าบ่ทันจกเงินจักบาทอยู่
บ่
เออ
นี่จะลูกน้องใจค่าน้ำมูกน้ำมันค่าลงเซเว่น
มีแต่ลูกน้องใจ
นี่ล่ะเห็นบ่
แม่น
โอ้
สาเหตุที่เข้าไปจากเขมกมลชัยไม่ได้
เดี๋ยวคือว่างแผนดี
เพราะอะไร
ย้อน
เพราะว่าทุกคนเนี่ย
เกมกับโมชัยติดหนี้เขา
ติดหนี้หมดทุกคน
เออ
ไปก็คือศูนย์เลย
โอ้กลยุทธ์ใหม่
ถือว่าหายกันเล่นบ่
อืมแมน เพราะว่าที่อื่นเนี่ย บริหารงานเอาเงินแจกลูกน้อง
อยากตายเลย
เออ
จ่ายไปให้เบิกล่วงหน้าเข้าไปบันนี้ศูนย์
เออ แมน
นี่เราต้องยืมเขา
ดื่มเข้าไป
แม่น
เออเจ้าคิดถือว่าเขาสิได้เฮ็ดจัง
เอาถูกต้องเด้
แมน
เดี๋ยวสมมุติว่าไปซื้อของอ่าน้ำตาลซื้อพ่อแน่
อืม
เอา
จานนิกซื้ออันนั้นให้ก้อนแน่เอาไปเอามาเป็นหมื่น
ผู้ใด คิดว่าสิไปสมัครเด้อครับเด้อค่ะนี่แหละคลิปนี้แหละ
ค่ะพี่น้องพิจารณาดีๆนะคะพิจารณาดีๆ
หนี้นี้นี้จากกันว่าไดครับมาที่นี่
โอ้มื่อนี้เป็นเกียรติหลายไอ้ไส้ไอ้ใหญ่มาเด่น
บ่มีสัญญาจะไปบ่ได้อ่ะ
นั่น
เป็นพระเอกมิวสิกให้นะครับวันนี้นะครับ
อันครบแล้วได้สามเสีย
มิวสิกซื้อเพลงอหย่างนี้
จาก
ใส่ว่าจนอยู่ทนใดครับฝากพี่น้องกันด้วยครับผม
ใส่ว่าจนสิทนได้
ใส่ว่าจนอยู่ทนใด
นั่น กูบอกซื้อเพลงผิด
บอกว่า
เจ้าว่าจั่งใด
ให้จนบ่
ไอ้จนทนใดบ่
ไอ้โจรเลยบอก
อหย่างกูว่าอหย่างก่อน
อิหยัง
เออ ก็ว่าอหย่างกูบอกซื้ออหย่าง
เจ้าว่าอิหยัง
พูดว่าจนๆนี่แหละ
ไส อิหยังจนจนนี่ล่ะ
ใส่ว่าจน ใส่ว่าจน
เออ
อืมจะจนทน
ไสว่าอ้ายจนนี่ล่ะ
ใส่ว่าอายจน
เออ
ไอจุดพูดมาได้
ไอ้จนทนเออไอ้ใช่ว่าไอ้จนคือสิทนอ้ายอหย่าง
ไสว่า เออ ไสว่าอ้ายจนสิทนได้บ่อิหยัง
อหย่างประมาณนี้แหละ แต่ว่าซื้อเพลงอหย่างก่อน
ใส่ว่าจนอยู่ทนใด
อันนั้น
ครับ
อืมครับ
ใกล้ใกล้กันอยู่มีสาระไอ
ใกล้กัน
ใกล้ใกล้ใกล้
เฮือนอยู่
เออ
พอถาม
ฉากยัง
เจ้า
เจ้า
ล่างไฟ
เอา
ล่างไฟได้ล่างไฟ
ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อนะครับผมพอดีได้เป็นเกียรติไอ้ใหญ่ครับว่าเล่นมิวสิกให้ครับ
เอามาประทันหอดใจอยู่เอิ้นล่างถ้วยล่ะ ครับผม
ผมคุณนี่
คิดฮอด
ครับ
แต่ก็
เนี่ยครีเอเตอร์เยอะครับมื้อนี้
เจ้าของร้านเพิ่น
ครีเอเตอร์ก็เยอะ
มาสมัครงานน้ำเพิ่น
ครับผม
มา มาใส่พื้นที่เพิ่นเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็
เป็นเกียรติผมได้มาถ่ายทำอยู่หมูกระทะแคมป์
อืม
นะครับผม
ไปนา
ไปนา
หมูกระทะ
ครับ
จริงๆมื้อนี้อันเฮาพากันไปสวนภูมิมา
ว้ากรุงเทพอ่ะ
มันจะใส่สวนน้ำพุ่มพุ่นอ่ะ
เจ้านั่งเครื่องมาเลยนั่ง
อ๋ออำเภอสุวรรณภูมิโอ้อำเภอ
โอ้
อืม
สุวรรณภูมิไป
เพิ่งลงเครื่อง
คันคันแม่นรถแห่แล้วป่านนี้ก็รถแห่มา
ได้บอกพ่อบอกได้ครับเด้อ พ่อเราบอก
คือพร้อมแล้วเหลือแต่
กำลังสีผม
นี่อาจารย์แบบนี้ครับ
โทรศัพท์เพิ่นเขียนอยู่ไสนี่
อาจารย์ก็มีครับเดี๋ยวไปหาครับพี่น้องพ่อนี่เบื้องหลังการถ่ายทำ
เอาโทรศัพท์พ่อมาที่ถ่ายให้
นะครับผมใส่ว่าจนสิทนใด
ครับ
ของพระเอกว่าใช่สอนศิลป์เพิ่น
อันนี้ก็ สวัสดีครับ
เนาะอ่ารับบท
ขึ้นลำแท้
ใหญ่โดย
ครับผม
แห้งนายพ่อแน่พุก
ผู้ให้ผู้
อ้าว
เอาก็ให้ผู้หญิงมาแม่นติแต่งเจ้าสิให้ผู้
พงศธร เอาแต่แต่น้ำตาลยังให้ฟุกแตงให้ที่
ใส่กันน่ะล่ะ
ตัดผมให้พร้อม
โอ้ยบ่แม่น
เช็ดหน้าบ่
อิหยัง
เฮ็ดแล้วเนาะ
นั่นดี
ติฝากนะลูก
เนี่ยตาไปยัง
โอ้มีมือโอ้ยมีสองมือเองพ่อ
นี่เอาจุกันไว้อย่างนี้นะ
มันไม่ได้
ยังไม่ได้เลยนี่ปากเจ้าของ
ฝากเจ้าของกันร้านนี่ละ
ให้ว่าจนสิทนได้นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง
นี่ค่ะใช่พญเขียนพวก
ครับ
มันยากพี่น้อง
อันนี้ภาพภาพภาพบรรยากาศ
ทนายคัก
เอ้า
เอาสองกล่องสองมือ
เสียนอกเนาะ
เอ้าเอียงนี่คือนอนสว่างแท้เลย
ได้หรอ
สวัสดีค่ะอยู่ในสองพญเขียนใช่ค่ะ
บรรยากาศตามฟิตครับ
ครับผม
หลังมือกับไทยครับ
ครับ
ล้างมือกินข้าวอะ
กินหมูกระทะ
นะครับแต่เบี้ยนแท้
มื้อนี้อั่นมื้อนี้ พี่ว่าเพิ่น
ครับผม
ค่าจ้างเราหมูกระทะสามชุด
ว่าพอดีต้น
มื้อละสามชุด
นี่
จักมือ
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย
ก็สิได้ขับรถมาแต่เลิงมากินอยู่นี่สามมื้อ
รถแห่จะบ่เอียงสติไม่ได้พูนอ้วน
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ก็
ค่าน้ำมันหลายกว่าสามชุด
ไปทางพี่เฮา
อ้าว
ไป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 
เขาสากดิ
ขอสากสากกระเบือน
เฮ้ยแต่งหน้าซะก่อน
นั่น
แต่งแนวใดน้ออาเสียน้อ
นี่ล่ะ
นี่นี่ละมาดเสียแล้วนี่
นี่แหละเขามาดเสร็จแล้ว
บ่แม่นมันละ
บ่สุดนี่ได้แล้วสุดนี่แต่ว่า
ท่อง ท่องปลอมท่องเอามานะครับ
เอาเอาหนาจักหน่อย ลงหนาจักหน่อยให้มันแบบว่า
ไอ้ยืมยืมท่องปลอมมาใส่นะครับ
โอ้ย มันหลอกแล้วอ่ะนี่มันสิบ่สมจริง
แม่ก็ซื้อร้านยี่สิบขี่ไก่มาบ่หัน
ต้องปลอมต้องแทนนะเอามาใส่หรอก
มันหลอกท่องเที่ยวจังไดมันอยู่โรงจำนำพุ่นแหมของเราแหม
เอาเอากระดาษทิชชู่มา ทิชชู่เปียกมีบ่
ไม่ได้สิสูในมือนี่ใส่แล้ว
ผมก็เห็นตัวเซ็ตเสียพอยังล่ะแหม
มันจะว่าเปียกบ่ล่ะ
เช็ดแต่มือบ่ทันได้เอาหน้าเช็ด
ว่าติ
อืมทิชชู่เราเด้ลูก
พูดพูดพูดกองไอ้ไอ้ยะเอาบ่
อยู่บนรถพ่อ
บ่อันนั้นมันของแก้วกาแฟ
ของคือเมื่อไหร่เนี่ย
ตรงไหน
อาจารย์ อาจารย์ ถ้าเจ้าไปรถเจ้าสิเห็นกระดาษทิชชู่ม้วนหนึ่งอยู่ เจ้าย่างไปเบิ่ง
เจ้าบอกเพิ่นไปเอารถกันดีว่า
อันนี้มันข้ามมือ
โอ้เนี่ยพี่น้องครับดีใจหลายพี่เข็มมาหา
อิหยังนี่ บ่ต้องหลายปานนั้นก็ได้
โอ้ฝากเรื่องอันนี้แป๊บนึงเครื่องไฟเข็ม
เอา
เอ้าเครื่องเราคือหลายแท้
แนวจำอยู่ไทบัดนี้
อืมอะ
เอ้า
จำหยัง
อ่ะ
แนวจำนี่เด้
อันนั้นก็เครื่องเราบ่
แนวจำ
แม่น
แมน
เอา
ร่องพื้น
ของเราของพระเอกฟลุ๊คพงศธรครับนะ
อันนี้ของผู้ใดนี่แนวแต่งหน้าไผนี่ครับ
บ่ เออเอาบ่ละใช่ ดึกเลย
แนวตบหน้าอยู่ไสบัด
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนก็แล้ว
ตบแฮง
ไอ้
กันค่ะเดี๋ยว
อันละอันนั้นละ
ไป
แนวจำอยู่ไส
อันละ
ไปเบิ่งดีได้ค่ะฝากกดติดตาม
อ่า แปรงสีดำๆวางอยู่หั่นน่ะ
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อน
ข้างในอะ แม่น
ของทีมงาน
บ่แม่น
ถ่ายบรรยากาศ
โอ้จำร่องพื้นไหม
จำรองพื้นบ่ได้เอามือต้วย
ว้าย
โอ้จั่งซี้บ่
แม่นเอามือต้วยเอา
ถ่ายกล้องกล้องเมื่อไหร่เถอะ
เอา
ครับ
เอาจั่งค่อยติดตามกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม
กมลชัยเขียวกมลชัยเจริญศิลป์ครับนี่
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันสิให้พี่เข็มเลาแต่งหน้าแต่งตา
อัน ที่แรกนั่น อั่นบ่ได้ใช่ว่าทีมงานมาเต็มหนึ่ง
ก็เต็ม
เขาเมือเบิดบ่
ว่ามีส่ำนี่ล่ะเต็มแล้วเดะนี่
จำแนวได้บัดเอาเขามา
ไปแล้วพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้า
บ่แม่น
เดี๋ยว
อีหล่า
ให้พี่เข็มเลาแต่งหน้าหล่อๆก่อน
กล้องแว่นพ่ออยู่ไส
น้ำตาล
จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ต้องใส่แว่นบ่?